และวิดีโอนี้ครับคุณผู้ชมผมมีงานเอ่อมีงานเข้านะ มีงานส่งส่งของเนาะคุณผู้ชมนะ ก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมขับรถดั้มนะคุณผู้ชมครับ ไปส่งของให้แก่ลูกค้าแล้วกันนะ วันนี้มีงานให้แก่ลูกค้านะแล้วก็เตรียมพงเตรียมพ่วงนะเช็ค ช่วงลงช่วงล่างนะ ผมเช็คบงเช็คเบรกเช็คโครงเช็คคลัตช์นะเช็คธงเช็คท่อนะผม อ่าอันนี้มันเลดเดทหรือเปล่าครับเนี่ย นะผมเช็คให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับนะเช็คท้ายนะครับอุ้ยมีมีไฟได้ไงวะเนี่ย เช็คให้ดีนะครับ อันนี้แผ่นสะท้อนแสงนะครับผมโอเคครับเช็คดีแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องได้เลยอุ้ยสตาร์ทเครื่องได้เลย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ผมอยากรู้อะ <coughs> เขาทำไว้ทำไมอะให้มันตีลมขึ้นข้างบนเหรอ อ่ะสตาร์ทเครื่องนะครับผมสามสองหนึ่ง ไปครับผม โอเคครับผมอู้บังฝุ่นขยับด้วยนะเอียกเนี่ยเห็นไหม อุ้ยอุ้ยออกตัวปุ๊บไปเลยอ่ะไปเลยครับผม ไปครับเดี๋ยวผมไปรับของก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปรับของกันเลยแล้วกันนะครับ เปิดให้นะครับเปิดให้หน่อยโอเคเปิดแล้วครับโอ้โหเปิดช้าเจ็บหายเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปรับของก่อนแล้วกันนะ เอ่อน่าจะเป็น เอ่อไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนี่แหละ ฟื้อสวัสดีครับเอ้ยฟังออกหน่อยดีลูกพี่เอ้ยล้อผมเป็นไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว ล้อผมเป็นไรวะเมื่อกี้ ดอกแดกดอกแดกดอกแดก โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใจเย็นดิ อืมเราเลี้ยวซ้ายมานี่เลย จะไปไหนเนี่ยขับมั่วนะเนี่ย ขับมั่วจัดเลยนะเนี่ย โอ้ดีดีดีมาทางนี้มาทางนี้โอเค เนี่ยครับผมอยู่ในทางรถไฟนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะโหลดให้เรานะครับ ก็จะมีขนส่งทั้งทางรถไฟนะรางรถไฟแล้วก็ ขนส่งทั้งทางบกด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มารับของแล้วครับมารับของแล้วเอ้ยโอ้โหขับรถบ้าอะไรวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปครับผม ไฟก็ประมาณนี้แหละ ไฟก็ประมาณนี้แหละเฮ้ยประมาณนี้แหละนะครับผมเนี่ยรถไฟเขาก็กำลังโหลดโหลดใส่อยู่นะครับผม ส่วนเราเป็นรถยนต์รถบรรทุกเราก็มารับได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เสียงรถค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ ย อะไรวะเนี่ยเอ้ย ผมไม่มีเครื่องขึ้นนะพี่ ไม่มีโอ้โหไม่มีรถยกด้วยโอ้อะไรวะไม่มีอุปกรณ์ยกด้วยเนี่ย โอ้อะไรวะไม่มีอุปกรณ์ยกด้วย มันยกไม่ได้นะมือผมเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอางี้คุณผู้ชมสมมุติว่า ผมทำการ ใส่ของเป็นที่เรียบร้อยนะโอเคตัด เอาละครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยเย้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย ก็เป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็นหญ้าหญ้าหมักนะครับผมหญ้าหมักหญ้าบดนี่แหละประมาณนี้แหละเขาบอกว่าไปส่งที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์ม เวเลโฮครับผม <laughs> นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยครับที่ฟาร์มกันแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับไปครับผม โอ้ไฟกระพริบแรงมากเลยอ่ะ นะครับคุณผู้ชมครับมา ไปกันเลยครับผมคุณผู้ชม หลุมเยอะจริงๆครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห วันนี้เขาใส่ไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะครับผม เที่ยวละประมาณ อ่าแปดแสนนะครับคุณผู้ชมครับ แพงไหม เอาแบบรวยเลยอ่ะ โอเคครับผมไปครับ let's go ครับผม จัวกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าทางจะโหดทางจะดีสักแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผมไปครับผม ปืออันนี้ทางค่อนข้างที่จะดีนะครับผ่านตรงนี้เนาะ ผ่านตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ผมมองว่านะ ไปครับเลี้ยวไปครับโอ้โหหักซ้ายจังหวะนี้หักขวาจังหวะนี้เสียหลักหรือเปล่าครับเกือบใส่ต้นไม้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตรงนี้หลุมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณผู้ชมครับ มาหักขวาใส่ตรงนี้ครับผมมา โอเคครับผมปล่อยครับคืนพวงมาลัยไปครับคุณผู้ชมครับ ไปครับผม เออโอ้โหเออหือ ไปครับไปครับไปครับ เฮ้ยมันง่วงบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ยไอ้นี่เจออากาศเย็นๆมาได้โอเคครับผมทางตรงนี้จะลง ข้ามคลองครับคุณผู้ชมครับไหวหรือเปล่าครับผมแม่จะไหวหรือเปล่าครับผม จะไหวหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหค่อยๆครับเบาๆครับคุณผู้ชมครับอื เอาแล้วครับผมโอ้โห มาแล้วครับค่อยๆมาครับ โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โห โอ้โคลนกระจายครับโอ้โหดูทั้งโคลนทั้งน้ำอืม เออโอ้โหว่ายังไงครับอืม ว่าจังไหนครับว่ายังไงครับว่าจังไหนครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ กระจายครับคนกระจายครับผม โอ้โหไม่ขึ้นไหวเฉยมันแข็งจังวะตรงนี้เนาะ มันแข็งมากเลยอ่ะ เอานี้ถ้าตรงนี้ยังแข็งอยู่งั้นไปตรงนี้ มึงยังแข็งอยู่ไหมลูกพี่ หืม เอาละครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับผม ปึ๊บ ไปอีกหรือเปล่าวะอ๋อน่าจะเฮ้ย เลยแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะยังนะน่าจะตรงไปอีก โอเคครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อได้เลยครับผมวันนี้วิดีโอนี้ยาวๆครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับผมยาวสักแค่ไหนไปดูครับคุณผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวกันตรงนี้ไล่เลยครับมันจะเป็นสะพานเนาะนี่ครับสะพานเราไม่ขึ้นครับเราจะมาขึ้นตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับใส่หรือเปล่าต้นไม้ <laughs> พ้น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  <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับไปเรื่อยๆครับผม เอาละตรงนี้ก็ข้ามคลองอีกคลองหนึ่งครับผม จะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหตรงนี้รู้สึกว่าจะหล่มๆยังไงไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้ดูมันปั่นดิดูข้างหลังปั่นเลยโอ้โห โอ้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  เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมาลงอย่างนี้ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะปิดทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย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  เอาครับเดินหน้ามาครับผม ค่อยๆไปครับคุณผู้ชมครับ ค่อยๆไปครับผม เอาละ ผมมาถูกทางมั้ยเนี่ยโอเคขึ้นไปได้ครับคุณผู้ชมครับ แหม เอาละเรายังเหลืออีกหนึ่งด่านครับคุณผู้ชมครับที่เราจะต้องพิชิตนะครับผม ไปครับ เราจะต้องพิชิตให้ได้ครับคุณผู้ชมครับ เอาละมา มีหลายด่านมากนะสำหรับแมปนี้ครับ โอเคครับผม <coughs> ปึ๊บไม่รู้มาถูกหรือเปล่ามามั่ว <laughs> น่าจะถูกนะ เท่าที่ผมจำทางได้ เฮ้ยหลุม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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้หลุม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  ใจเย็นใจเย็นเออโอเค ไปครับผม โอ้ตรงนั้นไงที่เราจมบ่อยๆนั่นน่ะตรงนั้นแหละ อ๋อโอเค โอเคเฮ้ย โอเคครับผมเนี่ยค่อยๆมาครับ ด่านนี้อีกด่านหนึ่งครับผม ตรงนี้จะไหวหรือเปล่าครับมารอดูกันนะครับผม ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับจะไหวหรือเปล่าครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวเพราะว่ามันรถมันไม่ค่อยหนัก โอ้โอ้โอ้ โอ้เหยียบ โอ้ เหยียบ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 โอ้ โอ้หนืดเอ้ย โอ้โหไม่ไหวเฉย โอ้เจอด่านนี้ไปไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชม ฮะ เอาดี เจอด่านนี้ไม่ไหวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหด่านนี้ คือรถที่จะ รอดอีกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม โอ้โหดูน้ำดิ โอ้โหดูนิ่งเปียเลย ลงมาได้ไงครับเนี่ย <laughs> นิ่งเปียเลยปะโถเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห นิ่งเปียเลยอะไรของพี่แกวะเนี่ย ถอยไม่ได้เลยคุณผู้ชม โอ้โหถอยไม่ได้เลยครับผม แม่หรือจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห กระตุกชิบหายเลยวะเนาะมาตรงนี้เนาะ รถพ่วงเอ้ยรถพ่วงนะครับผม โอ้โห ถ้างั้นก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ลึกนะครับผม ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ผมก็จะปิดไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับ ในการ โอ้โห อู้มันผ่านมาทุกด่านเลยนะด่านโคลนยังผ่านมาได้แต่ด่านน้ำน้ำนี่ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับแม่เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเลยแล้วกันครับ ตรงนี้มันคือคลองเดียวกันหรือเปล่าวะ อ๋อคลองเดียวกันครับคลองเดียวกันนี่ไง คลองเดียวกันนะครับผม โอ้โห ไปครับคุณผู้ชมครับไม่ไหวว่ะ subscribe ด้วย